สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พบกับ LGR Letgetrich Online วันนี้กลับมากับ Pokemoney กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นคลิปสรุปวิธีการเล่นตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะ ว่าเราจะเล่นยังไง แล้วก็เราสามารถ earn กับมันได้ยังไงบ้างนะ รวมไปถึงวิธีการถอนเงินนะ ที่เราจะแลกเจ้าเหรียญ NKG เนี่ยที่เป็นเหรียญในเกมให้เป็น USDT ได้ยังไงนะ โดยผ่าน Pancake Swap นั่นเองเนาะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะ swap ใน PooCoin นะ แต่ว่าคลิปนี้จะมาในส่วนของแพนเค้กบ้างนะ เพราะว่ามีเพื่อนๆมือใหม่นะ แล้วก็มือเก่าที่ใช้ Pancake Swap ก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเพื่อนยังไม่เคยเล่น Pokemoney เนี่ย พอเข้ามาแล้วเนี่ย เราล็อกอินกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหม มันจะเด้งมาตรงนี้นะ มันจะเด้ง pop-up ขึ้นมาว่า please enter the superior account นั่นเองก็คือให้เราใส่ account คนที่เคยเล่นเกมก่อนคุณนะ ซึ่งเพื่อนๆก็ก๊อปลิงก์ข้างล่างไปเลยนะ ก็จะเป็นลิงก์ของเรานี่แหละนะ ซึ่งมันจะได้ไข่ราคาพิเศษนะ เจ้าตัวไข่ presale นะ เพื่อนก็ก๊อปลิงก์ก๊อปโค้ดข้างล่างมาเลยนะ แล้วก็เอามาใส่กด confirm ไปแค่นั้นเองเนาะอ่ะ ก็อันนี้จะเป็นของเราเนาะ แล้วก็กด play ไปเลย หลังจากกด play มาเนี่ย เพื่อนจะเห็นเจ้าตัวไข่ Presale นะ ซึ่งราคามันจะ 20 BUSD ใช่ไหม แล้วก็ราคาปกติเนี่ยมันจะ 28 BUSD นะ อ่ะ ก็จะเห็นตรงนี้นะ Genesis Neko เนี่ย เขาขายไปหมดแล้วนะเพื่อน ก็คือตอนนี้ไม่สามารถมิ้นเจ้าตัวไข่ได้อีกแล้วนะ ซึ่งเพื่อนๆที่จะเข้าตอนนี้ต้องรอก่อนเนาะ รออัปเดตว่าเขาจะเพิ่มไข่อะไรยังไงเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้คือไข่หมดไปแล้วนะ เหมือนจะขายเป็นแบบ P2P ได้ด้วยนะสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวลองไปดู Market นะ ซึ่ง Market ยังไม่เปิดนะตอนนี้ แต่เราเห็นคนที่เขารับซื้อนะ อยู่ในกลุ่ม Pokemoney นะ เพื่อนก็ลองเข้า Telegram กดจอยเข้าไปได้เลยนะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของถ้าสมมุติว่าเพื่อนคนเก่าเนี่ยอาจจะยังงงๆกับการเล่นนะว่า เอ๊ะ เราควรเล่นยังไงไปทิศทางไหนใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้ User Center เนี่ยที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือจะเป็นในเรื่องของ PVE ใช่ไหมที่เราเล่นกัน ซึ่งบางคนเนี่ยก็เล่นแล้วแบบขาดทุนเล่นแล้วได้กำไรนิดนึงอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายวิธีการเล่นคร่าวๆนะเพื่อน ไปที่เกมเนาะ อันนี้เราส่ง NKG ของเราไปขุดอยู่นะ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของ Part Time Job นั่นเองนะ เราไปดูเนโกะของเรานิดนึง เนโกะของเราเนี่ยมันจะมี status อยู่ที่ อันนี้จะเป็น ตัว นักเวทใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ เนโกะ type เป็น ไฟชิกนะ ซึ่งอันนี้นี่ ตัวเกมเนี้ยมันจะมีบ่อขุดหลายบ่อใช่ไหมเพื่อนๆดูตรงนี้นะ ดูตรงกลับไปก่อน ปึ๊บ นี่เห็นไหมมันจะเป็นบ่อขุดหลายๆบ่อนะ แต่ว่าเราจะขุดบ่อไหน ก็ได้เนี่ยไม่ได้นะ คือเราจะต้องขุดตามที่ความสามารถของตัวละครเราเนี่ยมีใช่ไหมอย่างของเราเนี่ยมันจะเป็นน้องเนโกะตัวนี้ใช่ไหม ปึ๊บ นี่เขาจะบอกเลยนะว่า strength เนี่ยเราอยู่ที่ 45 Electric เนี่ยอยู่ที่ 38 นะ แล้วก็ Intelligence 49 ใช่ไหม เราจะไปขุดบ่อไหนได้ เราก็ต้องมาดูตรงนี้นะ นี่อย่างเมื่อกี้เป็นไฟชิกใช่ไหม ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า นี่เขาบอกว่า ธาตุของเราเนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยน ไปขุดที่สมมติว่าเป็นที่ที่น้องควรอยู่ที่มันไม่ใช่ที่พาร์ทไทม์อ่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนเราส่งน้องไปทำงานพาร์ทไทม์นะ ยังไม่ full-time อ่ะ เอาง่ายๆเหอะเนาะ เหมือนทำงานรับจ้างเฉยๆ ยังไม่บรรจุอะไรประมาณนี้ ถ้าเราอยากให้น้องเนี่ยไปขุดที่บ่อที่น้องควรจะขุดเนี่ย ก็คือเราจะต้องอัปเกรดนะ ในส่วนของเลเวลตรงนี้เนี่ยให้เป็นเลเวล2ก่อน เพื่อที่จะเอาไปขุดตรงนี้ได้นะ ก็คือจะมีเงื่อนไขคือ attribute ตรงเนี้ย คือ intelligence เนี่ยจะต้อง 86 เนาะ แล้วก็ split เนี่ย 61 เนาะ ซึ่งอันเนี้ยเห็นไหมว่ามันไม่ตรงเงื่อนไข แล้วก็เลเวลของเราเนี่ยมันยังเลเวล1อยู่นะ ซึ่งถ้าเราจะทำการอัพเลเวลเป็นเลเวล2เนี่ย เราจะต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ นี่ 40,000 NKG นะ เพราะว่าเราจะอัพเป็นเลเวล2ได้ พออัพเลเวล2ได้เนี่ย การขุดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเยอะเพิ่มขึ้นมหาศาลนะเพื่อน ก็คืออันนี้มันแค่พาร์ทไทม์ไง แต่ว่าถ้าเราอัพเป็น full-time เนี่ย ต่อวันเราก็จะได้รายได้มากขึ้นนั่นเอง แต่ 40,000 NKG เนี่ยมันก็ไม่ได้หาง่ายๆเนาะ วิธีการหาโดยที่เร็วกว่าการขุดเนี่ย ก็คือการเอาน้องไป PVE นั่นเองเนาะ ก็เพราะว่าเนี่ยอย่างอันเนี้ยเราขุดมาประมาณ 4 วันได้นะ ได้มาประมาณ 1,500 เองนะเพื่อน แต่ถ้าเราเอาน้องไปลง PVE เนี่ย ในส่วนของ PVE เนาะ ก็ทีหนึ่งเนี่ยมันก็ได้กำไรเยอะนะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้ตัวที่เป็น fighter นะ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยตัวมันค่อนข้างบางนะ แล้วก็มัน แพ้บ่อยนะ เดี๋ยวเราลองเล่นตัวนี้ให้ดูนะ อันเนี้ยไม่ได้เลยนะ พอเข้าไปแล้วนี่คือแบบ เลือดมีแค่ 25 เท่านั้นนะ โดนตีโป๊ะเดียวคือแตกเรียบร้อย ก็แนะนำเป็นอันนี้พอได้อยู่นะ ตัวนี้พอได้อยู่น้องเม่นตัวนี้ ธาตุอะไรนะ ลืม น่าจะธาตุล็อก ใช่ธาตุล็อก เอ้ยธาตุ เฮ้ยน้องเป็น fighting นี่หว่า sorry นะทุกคนแป๊บหนึ่ง อ๋อใช่นะ อันนี้คือ fighter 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 แล้วอันนี้ก็คือ อะไรนะ ไฟชิกใช่ไหมเป็นธาตุเวท ก็คือแนะนำเป็น fighter นะ ซึ่งเรามี fighter 3ตัวมันก็โอเคอยู่นะอ่ะเนี่ยเราลองเล่น เลเวล1ดูนะ ซึ่งถ้าเราเลือก2ตัวเนี่ย เราจะได้เงินน้อยนะเพื่อนอ่ะสำหรับเลเวล1เราแนะนำว่า ให้ random ไปเรื่อยๆ จนเจอ3ตัวนะอ่ะแบบนี้ แล้วก็ลองตีไปเลยนะ ซึ่งจะตีเนี่ยเราก็ต้องมีเจ้าตัว NKG เนี่ยใน User Center ก่อนนะเพื่อน ปึ๊บ ใช้ 777 NKG ในการเดิมพันนะ ถ้าเราแพ้เราก็จะได้กลับมานิดหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้กลับมาประมาณหลักพันนะเดี๋ยวลองดูนะว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราเล่นด่านเดิมซ้ำๆเนี่ย มันจะไม่ได้ reward นะ ก็คือเราลงไป 777 ใช่ไหม พอชนะก็ได้มาแค่ 778 อะไรประมาณนี้นะ คือมันจะไม่คุ้มนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหมนี่เห็นไหม ก็ได้มานะ 1,200 เมื่อกี้เรา เดิมพันไป 777 ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะ 1214 ลบ 777 นะ นี่เห็นไหมแป๊บเดียวได้กำไรมา 400 แล้วนะ ถ้าเราเอาไปขุดเนี่ยก็ขุดทั้งวันอะจะได้ประมาณนี้นะ ก็อันนี้จะเป็นวิธีที่เราเก็บเหรียญ เพื่อที่จะเอาไปอัพเป็นเลเวล2นะ สำหรับเลเวล2เนี่ยก็อาจจะมีในอนาคตนะ มีการทำคลิปในอนาคตก็รอติดตามกันต่อไปนะมีการ fail นิดหน่อยนะ เดี๋ยวขออนุญาตรีแป๊บ โอเค fail get nego info อ้าว ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาปรับเซิร์ฟอะไรอยู่หรือเปล่านะ ก็ขึ้นแบบนี้นะ ไม่สามารถเล่นให้เพื่อนๆดูได้แล้วนะ เอาเป็นว่าไปดูตรง user center นิดนึงนะ ก็คือเนี่ยเห็นไหมเวลาเพื่อนจะเล่นเมื่อกี้ใช่ไหมเล่น PVE เนี่ย คือจะต้องเติมก่อนนะ เติมเข้ามาก่อนนี่เห็นไหม ก็คือเติมเข้ามาขั้นต่ำเวล1เมื่อกี้มันคือ 777 ใช่ไหมเราก็เติมมาเลย สัก 800 อะไรเงี้ย เติมเข้ามา หลังจากเติมเข้ามาปุ๊บ มันจะอยู่ในนี้นะ เป็น in game token มันจะขึ้นมาตรงเกม NKG ตรงนี้ อันนี้คือเงินในเกมที่เรามีนะ อันนี้คือเงินนอกเกมที่เราเคยถอนไปแล้ว ซึ่งจะอยู่ในกระเป๋าของเรานั่นเองนะ ลองเช็คดูว่าเลขมันตรงไหม นี่เห็นไหม 18250 ก็คือตรง อันนี้ก็คืออยู่ในเกม แล้วถ้าเราจะถอนจากในเกมออกมาเนี่ยขั้นต่ำในการถอนก็คือ 5,000 NKG นั่นเองนะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวเราลองกดให้ดู ปึ้ง เห็นไหม ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 5,000 NKG นั่นเอง ทีแรกว่าจะเล่นแล้วก็ถอนให้ดูเลยนะ แต่ว่าเหมือนเกมจะมีปัญหานิดนึง เดี๋ยวลองดูก่อนว่าได้หรือยัง เหมือนจะมาแล้วนะ ปึ๊บ ก็ยังเฟลอยู่ โอเคนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของการอธิบายโดยรวมเลยดีกว่านะว่าแนะนำว่าเป็น fighter นะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ดูอย่างเช่น อันนี้โอ้ย status น้องตัวนี้เนี่ย status อยู่ที่ 285 นะ ก็คือเลือดอยู่ 285 แล้วก็ 2 ดาวใช่ไหม พอ 2 ดาวเนี่ย เจ้าตัวนี้นะ มันจะยังสู้เลเวลที่ 2 เนี่ยพอไหวนะ เพราะว่าพลัง strength มันเนี่ยอยู่ที่ 99 นะ แต่ตัวเนี้ยสู้เลเวล2เนี่ยไม่ค่อยไหวนะ เพราะว่าพลังมันน้อยไปนิดนึงนะ มันแค่ 83 เองนะ แต่ตัวเนี้ยพลังน้อยก็จริง แต่ว่ามันมี electric เนี่ย60 69 นะ ก็คือมันหลบหลีกได้อะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันจะตีเรา miss เยอะนะ เราก็ยังมีโอกาสที่จะชนะอยู่ แต่อันเนี้ยมันน้อยทั้งคู่เลย มันก็เลยไม่ค่อยผ่านนะ เวล2มันแบบมันจะมีฟลุกๆหน่อยก็ผ่าน แต่ว่าส่วนมากเนี่ย 70% เนี่ยก็คือแพ้นะ เพื่อนๆจะดูแค่ดาวไม่ได้นะ ต้องดูตรงนี้ด้วยนะ พลังต่อสู้กับความเร็วของมันอ่ะ นี่ประมาณนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการเลือกตัวละครนั่นเอง แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับวิธีการเล่นเนี่ยมันก็ง่ายนะ เป็นแบบว่าแนว Click to Earn เนาะแล้วก็วิธีการถอนก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเพื่อนจะเอาใน PVE เนี่ยออกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเคลมขั้นต่ำอยู่ที่ 5,000 นะ แต่ว่าถ้าสมมุติใครขุดอยู่ใช่ไหมใครขุดอยู่เนี่ยไม่ต้องถึง 5,000 นะ ตรง part time job เนี่ยเราสามารถกดเลือกทั้งหมดนะ แล้วก็กดเคลมมาได้เลยนะ มันก็จะเข้ากระเป๋าเราเลยนะ ก็เราจะเคลมประมาณอาทิตย์หนึ่งเคลมทีนึงอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองค่าแก๊สด้วยนะเห็นไหมได้เพิ่มมานิดหน่อย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการแลกเจ้าตัวเหรียญ NKG เนี่ยเข้ากระเป๋าโดยการเพิ่ม USDT เข้ากระเป๋านะเพื่อน โอเค เดี๋ยวไปขอไปเอาเลขกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะ หน้าหลักมีให้ไหมเดี๋ยวหน้าหลักไม่มีให้อย่างนั้นเหรอ ก็มาเอาตรงหน้า Info ได้นะ เป็นเกมวิกิ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะ ตรงคำว่า NKG นี่ NKG Token เราก็ก๊อปมาเลย แล้วก็เอาไป search ดูซิมีหรือเปล่า ก็ขึ้นนะ กด Import เลย โอเค แล้วก็แลกเป็นเหรียญ USDT เนาะ โอเค ก็เลือกไปเลยปึ๊บ เดี๋ยวเราขออนุญาตเพิ่ม USDT ในเจ้าตัวกระเป๋าก่อนนะ เพราะว่ายังไม่มี USDT เลย ก็ search ไปว่า USDT address BSC ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกเป็น อันไหนก็ได้เนาะอันไหนก็ได้ แต่แนะนำเป็น BSC Scan ละกันนะ เพื่อ เราจะได้ ลิงก์ที่ถูกต้องนั่นเองเนาะ เราก็กดเพิ่มใน MetaMask ได้เลย กดเลื่อนมาล่างสุดกดคำว่า import token นะ แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะ USDT ปึ้ง สำหรับใครที่ยังไม่ได้เพิ่มเหรียญ NKG เนี่ย ก็เอาเจ้าตัวเหรียญ NKG เนี่ยมาเพิ่มด้วยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเราเพิ่มไปแล้วนั่นเอง มันก็เลยขึ้นมาแล้วนะ ก็วิธีเพิ่มก็เหมือนกันเลย นี่ ก็แค่วางตรงนี้นะ เขาก็จะบอกว่า เอ้ย โทเค็นเนี้ยคุณ add ไปแล้วนะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะทำการกด Max เลยนะ ซึ่งจะได้มาประมาณ 28 นะ เดี๋ยวเราเอา 28 เป๊ะละกัน โอเค ก็จะใช้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 19382 นั่นเอง ซึ่งอันนี้จะมีค่า swap เนาะอยู่ที่ 0.5% นะ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนเนี่ยมาเปลี่ยนเป็น 0.5 นะ จะได้เสียค่าธรรมเนียมน้อยที่สุดนะ แต่ถ้าใครเนี่ย swap 0.5 แล้วเหรียญมันผันผวนนะ มันแลกไม่ได้ก็แนะนำเป็น 1 หรือว่ากรอกเองเนี่ยเอาเป็น 2% ไปเลยนะ จะได้แบบว่าแลกได้เนาะโอเค ซึ่งเราจะแลก ตามนี้นะ โอเค swap ไปเลย จะได้มาทั้งหมด 28 USDT นะ ก็ confirm ไปเลย ปึ๊บ ยืนยันให้เรียบร้อย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค transaction submit แล้วนะ อ่ะ ก็สามารถกด view on BSC scan ได้ด้วยนะ เช็คว่าเอ้ย ตอนนี้ transaction เราถึงไหนแล้วนะ แล้วก็สำหรับเรื่องไข่ Presale เนี่ย ถ้ามีอัปเดตอะไรยังไงนะ ก็เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตเพิ่มเติมให้เพื่อนละกันเนาะ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็ยังมีเนโกะแค่ 4 ตัวอยู่เลยนะ ก็อยากจะเพิ่มน้องเนโกะอยู่เหมือนกันนะ อาจจะมีไข่เวอร์ชั่นใหม่ที่มีตัวเนโกะใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะ หรือไม่ก็เขาอาจจะเปิด market เร็วๆนี้นะ เพราะว่าจะได้ขายเป็น แบบว่า P2P เนาะขายให้กันเองอะไรประมาณเนี้ยวนเวียนใน วัฏจักรนะแล้วก็เจ้าตัวเนโกะเนี่ยมันน่าจะราคาแพงเพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าแบบมันจะไม่มีการมิ้นอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเฉยๆนะจริงๆเขาอาจจะเพิ่มเนโกะมาก็ได้หรือว่าอาจจะเพิ่มระบบเกมใหม่ๆเข้ามานะยังไงก็ฝากติดตามสำหรับ Pokemoney ด้วยนะเพื่อน เขาบอกว่า section success แล้วนะปึ๊บ เรียบร้อยไหนมาเช็คดูซิเงินเข้าหรือยัง28เหรียญ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ28 USDT โอเคก็ถือว่าแลกสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราเนี่ย คืนทุนไปแล้วนะเพื่อนคืนทุนไปแล้วนะ ก็หลังจากนี้ก็เป็นกำไรล้วนๆแล้วนะที่เราจะได้จากน้อง Pokemoney นะสำหรับใครที่ไม่อยากเอาน้องไป PVE เนี่ยอันนี้จะเป็นโหมดใหม่นะไม่ใช่โหมดใหม่สิจะเป็นแบบว่า ปกติเนี่ยเวลาเราจะเอาน้องไปทำการ PVE ใช่ไหมเนี่ย PVE ตรงเนี้ยเราจะต้องทำการ unstake ขุดก่อนเนาะเราถึงจะเอาน้องเนี่ยมาเล่น PVE ได้แต่ว่าเขาปรับให้ใหม่แล้วนะก็คือเราเนี่ยสามารถเอาน้องขุดไปด้วยแล้วก็เอาลง PVE ได้ด้วยนะซึ่งก็ไม่ต้องไปเสียค่าแก๊สในการ unstaking น้องไปขุดแล้วนั่นเองเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะพยายามเก็บให้ครบ 40,000 NKG นะเพื่อที่จะเอามาอัพน้องเป็นเลเวล2แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารายได้ต่อวันเนี่ยมันจะเยอะเพิ่มขึ้นขนาดไหนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์พูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า See you บ๊ายบาย